สวัสดีครับ วันนี้ผมครูพงษ์พาเพลิน จะมาแนะนำให้ท่านได้รู้จักกับวัดวัดหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมือง อำเภอเมืองตาก จังหวัดตากนะครับ นั่นก็คือวัดมณีบรรพตวรวิหารนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมพร้อมกับฟังประวัติคร่าวๆ จากผมครูพงษ์พาเพลินได้เลยครับ ไปเลยนะครับ วัดมณีบรรพตวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหาร สังกัดมหานิกาย อยู่ในเขตตำบลระแหง จังหวัดตากครับ วัดนี้เดิมทีเรียกว่า วัดเขาแก้ว ตั้งอยู่ริมถนนพหลโยธิน ใกล้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และจะมีหนองน้ำมณีบรรพตอยู่ด้านหน้าอย่างสวยงามนะครับ เดิมทีวัดนี้สร้างในปีพ.ศ. 2390 และต่อมาได้รับการยกฐานะเป็นพระอารามชั้นหลวงนะครับ ในปีพ.ศ. 2505 ภายในวัดเขาแก้วหรือวัดมณีบรรพตก็จะมีองค์พระธาตุเจดีย์แบบมอญนะครับ สีเหลืองอลาม ฐานย่อเหลี่ยมไม้16 และก็มีพระพุทธรูปแสนทองที่ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อแสนทองนะครับ ประดิษฐานอยู่หน้าโบสถ์จำนวน2องค์นะครับ และก็จะมีหอไตรกลางน้ำสมัยอยุธยาจำนวน2หลังอยู่ริมทิศด้านเหนือนะครับ แม้กาลเวลาจะผ่านมานานและจะมีความทรุดโทรมแต่ก็ยังมีความงดงามทางด้านศิลปะนะครับ วัดมณีบรรพตหรือวัดเขาแก้วนั้น ชุมชนเขาแก้วก็นิยมมาทำบุญตักบาตรกันทุกวันพระนะครับ แล้วก็ยังมีพี่น้องชาวกะเหรี่ยง ชาวพม่าได้มาใช้อาคารสถานที่ใช้ศาลาในวันทำพิธีสืบชะตาต่างๆ ยกตัวอย่างวันนี้นะครับนะก็มีชาวกะเหรี่ยงมาทำพิธีสืบชะตาสะเดาะเคราะห์กันประจำปีนะครับ มีผู้คนหลั่งไหลมามากมายเต็มศาลาวัดเลยครับ และนอกจากนั้นวันประเพณีต่างๆ ก็จะมีการทำบุญตักบาตร มีการกราบไหว้นมัสการหลวงพ่อแสนทองกันอยู่เป็นประจำนะครับ ส่วนด้านล่างของศาลาการประเรียนนะครับ ก็จะดัดแปลง เป็นที่ศูนย์การเรียนรู้ของชุมชนเขาแก้วนะครับ ก็จะมีการออมทรัพย์จากธนาคารออมสิน มีหน่วยโยคะ ของอำเภอเมืองตาก มีศูนย์การเรียนรู้ศิลปะหัตถกรรมต่างๆของกลุ่มแม่บ้าน ฉะนั้น จะเห็นได้ว่า วัดมณีบรรพตหรือวัดเขาแก้วนั้น ให้บริการชุมชน อย่างต่อเนื่องนะครับ มีผู้คนมีลูกค้าไปใช้บริการกันอย่างคับคั่ง ทุกวันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปชมด้านในอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ไปชม องค์พระธาตุนะครับ ที่สวยงาม ไปชม และไป กราบนมัสการ หลวงพ่อแสนทอง ซึ่งอยู่ประดิษฐานอยู่ หน้าโบสถ์ด้านในนะครับ เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆบริเวณสักนิดหนึ่ง เพื่อ ความงามแล้วก็ประดับความรู้นะครับ ครับนี่ก็คือองค์หลวงพ่อแสนทอง แห่งวัดเขาแก้วหรือวัดมณีบรรพตนะครับ ซึ่งชาวบ้านก็ มากราบนมัสการกันเป็นเนืองนิดนะครับ ตรงนี้ก็เป็น สิ่งก่อสร้างนะครับที่ได้รับงบจากสำนักพุทธมานะครับ ก็สวยงาม ตรงนี้ก็เป็นโบสถ์นะครับเป็นโบสถ์ที่ ตั้งตระหง่านอยู่บน ยอดเขานะครับที่ไม่สูงนักนะครับ แต่ก็สามารถ มองเห็นทิวทัศน์ รอบๆบริเวณตากนะครับ ประชาชนนิยมมา ขึ้นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกกันที่นี่นะครับ ครับถ้าท่านชอบคลิปดีๆอย่างนี้ ก็อย่าลืม โปรดกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามคลิปดีๆจาก ครูพงษ์พาเพลิน ในตอนต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ